Kingdom of the Planet of the Apes อาณาจักรแห่งพิภพวานร นี่ก็เป็นหนังชุดล่าสุดแล้วเนาะของจักรวาลพิภพวานร ซึ่งมาในภาคนี้เนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดให้เราได้เห็นเนาะถึงโลกในยุคปัจจุบันหลังจากเหตุการณ์ที่ซีซ่าได้เกิดการปฏิวัติช่วยเหลือวานร แล้วก็แบ่งแยกวานรออกมาจากกลุ่มพวกมนุษย์จนซีซ่าตายเนาะแล้วก็เหตุการณ์ผ่านมาหลายร้อยปีจนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นยุคของโนอาห์บอกตามตรงหลังจากดูจบรู้สึกว่า ผิดหวังเล็กๆ ผิดหวังเพราะอะไร ผิดหวังเพราะว่าผมคาดหวังไว้สูงมากกับพิภพวานรในภาคนี้เนาะซึ่งด้วยความที่แบบทั้งในตัวอย่างแล้วก็ชื่อเรื่องมันมีกำกับไว้ว่า Kingdom หรือก็คืออาณาจักร แต่ถ้าว่าสิ่งที่ได้เห็นในเรื่องนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยเป็นอาณาจักรเท่าไหร่ มันดูสู้ภาคก่อนๆที่ผ่านมาไม่ได้ภาคก่อนๆเนี่ยมันให้อารมณ์อาณาจักรให้อารมณ์ Kingdom มากกว่าภาคนี้ซะด้วยซ้ำนะ ซึ่งจากในภาคนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไอ้พวกของ Proximus Caesar เนี่ยมันดูเหมือนจะมีการแบบไล่จับลิงเผ่าอื่นมาเป็นเชลย ทำให้ผมรู้สึกว่า ไอ้ลิงลูกกระจอกทั้งหลายที่อยู่ในค่ายของมันเนี่ยมันดูเป็นเหมือนเชลยที่แบบไหลตามน้ำไปซะมากกว่าที่เป็นแบบ ลิงลูกบ้านที่อยู่ในอาณาจักรเขาอะ รู้สึกว่าลิงที่อยู่ฝั่งเขาจริงๆอะจะมีแค่พวกลิงที่เป็นทหารเท่านั้นส่วนพวกที่เหลือที่เป็นชนชั้นแรงงานอะรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นลิงจากเผ่าอื่นๆมากกว่าทำให้ผมรู้สึกว่าความเป็น Kingdom ความเป็นอาณาจักรในภาคนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีไม่เหมือนกับภาคที่ผ่านมาอย่าง พิภพวานรภาคแรกเนี่ยที่ตอนสุดท้ายที่แบบซีซ่าไปช่วยปลดปล่อยลิงอื่นๆจากในสวนสัตว์จากในกรงต่างๆเนี่ยแล้วก็แบบพากันกรูเข้าไปในบริษัทผลิตยาแบบกรูเข้าไปเป็นฝูงอย่างนั้นอะคือมันแบบมันดูน่ากลัวมากเลยเนาะแล้วก็มาในภาค2อีกที่เขาแบบเคลื่อนกองทัพไปหามนุษย์อะแล้วคือแบบโอ้โหลิงเต็มไปหมดเลยอะคือมัน เนี่ยแหละ สำหรับผมมันคือเนี่ยแหละอันนี้แหละที่เรียกว่าอาณาจักรทุกคนต่างอยู่ร่วมกันแล้วก็มีผู้นำเพียงคนเดียวผู้นำไปไหนฝูงวานรที่เหลือก็จะไปตามเนี่ย โคตรอาณาจักรเลยแต่ถ้าว่าอันเนี้ยมันตัวของซีซ่าเนี่ยมันดูเหมือนจะกดขี่ลิงตัวอื่นมากกว่าแบบวงการลิงตัวอื่นด้วยความกลัวทำให้มันต้องแบบจำใจทำนะก็เลยรู้สึกว่า มันดูไม่ค่อยอาณาจักรเหมือนชื่อเท่าไหร่แถมไออาณาจักรที่ว่าเนี่ยมันดูเหมือนจะเยอะนะแต่จริงๆมันเล็กกระจิ๋วหลิวเองนะเมืองที่มันอยู่อ่ะ มันเหมือนเป็นค่ายทหารที่แบบพยายามที่จะเปิดประตูนิรภัยของกลุ่มมนุษย์มากกว่าเหมือนเป็นแค่ค่ายทหารชั่วคราวอ่ะยังเรียกว่าอาณาจักรไม่ได้ด้วยซ้ำก็เลย แล้ว mission หลักๆในเรื่องนี้เนี่ย mission หลักๆมันก็คือการทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะเปิดประตูของหลุมหลบภัยของมนุษย์อ่ะเพื่อที่มันจะได้แบบเอาอาวุธเอาเทคโนโลยีของมนุษย์ออกมาเพื่อใช้ในการยึดครองโลกซึ่ง <laughs> ทั้งเรื่องอ่ะมึงมัวแต่เปิดประตูอยู่นั่นแหละก็เลยแบบมันอีเวนต์มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะอีเวนต์มันเล็กมากก็แค่แบบแค่พยายามจะเปิดประตูเฉยๆอ่ะแล้วก็ดูไอ้โนอาเลย <laughs> โนอานี่คือแบบฉีกหน้าพอสมัสแบบเต็มๆเลยนะคือมัน <laughs> เดินอ้อมไปตรงหน้าผาแล้วก็ปีนขึ้นแค่นี้มันก็เข้าไปได้แล้วซึ่งไอ้พ็อกซิมัสนี่มันก็แบบมัวแต่ดึงประตูอยู่ตั้งนานสองนานแล้วก็แบบไม่ยอมไปสำรวจรอบข้างผมนี่แบบโอ๊ย รู้สึกผิดหวังมาก <laughs> อีเวนต์มันไม่ยิ่งใหญ่สมชื่อเลย ก็เลยแอบผิดหวังเล็กๆแต่ต้องบอกว่าภาคนี้เนี่ยทำออกมาได้โอเคนะก็ยังคงความสนุกอยู่ยังคงความเป็นพิภพวานรได้อย่างดีเยี่ยมซึ่งในภาคนี้เนี่ยเขาไม่ได้เสนอแค่วานรอย่างเดียวแต่เขานำเสนอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เราได้เห็นเปิดโลกกว้างเป็นโลกกว้างโลกหลังการปฏิวัติโลกที่มนุษย์สูญพันธุ์เหลืออยู่กระติดเดียวเนาะซึ่งเขาก็แบบเหมือนพาเราไปสำรวจตั้งแต่เริ่มเรื่องแล้วนะเริ่มเรื่องแล้วเหมือนที่โนอาพาไปเก็บไข่อะมันให้อารมณ์เหมือนแบบพาเราไปสำรวจในพื้นที่ต่างๆที่เราจะได้เห็นหลังจากการล่มสลายของมวลมนุษยชาติมันให้อารมณ์แบบอวตารเลยนะแบบที่ว่าภาคแรกอะที่ทั้งดาวมันไม่ได้มีแค่เผ่าโอมาติกายาอย่างเดียวแต่มันยังมีเผ่าอื่นอีกหลากหลายมากมายทั้งเผ่าทะเลเผ่าบนฟ้าเผ่านู่นเผ่านี่เผ่านั่นเยอะแยะมากมายแบบในอวตารเนี่ยยังมีอะไรให้เราได้สำรวจอีกเยอะซึ่งในพิภพวานรภาคนี้ ก็มีความคล้ายกันแบบนั้นเลยมีความแบบมีอารมณ์นั้นเลยนะตั้งแต่ผมดูผมรู้สึกว่าเอ๊ะความรู้สึกมันเหมือนเราได้ไปท่องดูโลกต่างๆตามไอ้พวกโนอาห์เลยเหมือนมันพาเราไปดูในสิ่งต่างๆซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าวานรอ่ะมันไม่ได้มีแค่ลิงที่เป็นแบบลิงอย่างเดียวแต่มันยังเป็นลิงเผ่าต่างๆซึ่งเราน่าจะคาดเดาได้ว่าไอ้ลิงเนี่ยกลุ่มเนี้ยมันไม่น่าจะมีแค่กลุ่มที่อาศัยอยู่กันในเมืองหรือกลุ่มที่ใช้นกอย่างเดียวเราอาจจะคาดคะเนหรืออาจจะคาดเดาได้ว่ามันน่าจะมีแบบกลุ่มอื่นๆที่แบบมีความสามารถมีความรู้ต่างๆที่แบบอยู่กระจายกันอยู่ตามแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นแล้วก็จะมีเอกลักษณ์อะไรต่างๆเป็นของตัวเองคล้ายๆกับในอวตารอะไรอย่างนั้นเลยหลังจากดูจบผมก็ได้มาดู คลิปของที่ช่อง Just Do It เขาทำไว้นะปรากฏว่าเอ้ยคนเขียนบทเป็นคนเดียวกับคนที่เขียนบทให้กับอวตาร The Way of Water ผมก็เลยแบบป่ะถึงว่าล่ะทำไมภาคนี้มันถึงได้แบบมีกลิ่นอายความเป็นอวตารอยู่เล็กๆน้อยๆที่แท้เขาได้คนเขียนบทคนเดียวกันผมก็เลยอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองก็เลยทำให้เราแบบอยากเห็นอีกอยากดูอีกว่ามันจะมีเผ่าอะไรอื่นๆอีกไหมซึ่ง ด้วยความที่โนอาห์เป็นเผ่านกกันเนาะเป็นเผ่าใช้นกผมก็แบบแอบคิดในใจแล้วว่าเอ๊ะ เขามีการทิ้งคำใบ้ไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะว่าแบบเผ่านี้มันเลี้ยงนกนะเลี้ยงนกเยอะมากแล้วนกมันแบบเชื่อฟังมากเลย ตอนท้ายมันจะมีการแบบใช้นกต่อสู้หรือเปล่าวะ มันจะเหมือนในอควาแมนหรือเปล่าวะที่แบบเรียกปลาเป็นฝูงมาช่วยสู้ หรือมันจะเหมือนแบทแมนหรือดาร์กไนท์หรือเปล่าวะที่แบบเรียกค้างคาวมาช่วยสู้จะเป็นงั้นหรือเปล่าวะแต่สุดท้ายเฮ้ยเป็นจริงเรียกนกมาสู้ได้ แต่ว่าก็ <laughs> ไม่ได้เยอะขนาดอควาแมนนะถ้ามาขนาดนั้นมันจะดูแบบเป็นหนังฮีโร่เกินไปก็เรียกมาพอประมาณนะก็โอเคครับถือว่าโอเคถือว่า มันต้องงี้แหละเผ่าใช้นกอ่ะให้มันได้อย่างนี้ถ้าแบบเลี้ยงนกแต่ว่าใช้ <laughs> นกทำหาอะไรไม่ได้เลยก็ไม่ต้องเลี้ยงดีกว่า แล้วก็ใน part ของมนุษย์เนี่ยแอบตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าในตัวอย่างเราก็จะได้เห็นแล้วนะว่ามันมีมนุษย์อยู่เหมือนจะเป็นกลุ่มเดียวอะ เป็นกลุ่มที่แบบพูดไม่ได้แล้วเหมือนมนุษย์ยุคหินที่วิวัฒนาการย้อนกลับไปแล้วก็จะมีเหมือนน้องเมย์ที่จะพาเราหน่อยสามารถพูดได้ ซึ่งผมก็สงสัยตั้งแต่ในเรื่องแล้วว่าเอ๊ะถ้าเป็นมนุษย์ยุคหินที่แบบฉลาดกว่าคนอื่นประมาณนึงทำไมเขาถึงแต่งตัวอย่างนั้นการแต่งตัวมันพาเราจากมนุษย์คนอื่นมากมันแต่งตัวเหมือนใส่เสื้อยืดก็ใส่กางเกงขายาวเหมือนคล้ายๆแฟชั่นอะคล้ายๆเสื้อผ้าแฟชั่นอะในขณะที่มนุษย์กลุ่มอื่นที่แค่แบบหาผ้ามาปิดหน้าอกแล้วก็หาผ้าปิดท่อนล่างเหมือนมนุษย์ยุคหินแค่นั้นเองแต่ทำไมน้องถึงได้แต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นก็แอบสงสัยอยู่จนกระทั่งเขาได้มาเฉลยในหนังเนาะก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ปกติมันก็ยังมีอยู่ยังคงหลบซ่อนแล้วก็แอบอยู่ใน shelter อยู่มาตั้งแต่ล่มสลายแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวยังมีกลุ่มอื่นที่กระจายกันอยู่ทั่วโลก มันก็ทำให้เราได้เห็นว่าเอ้ยสงครามพิภพวานรครั้งนี้มันยังไม่จบมันยังไปต่ออีกยาวเลยแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือตอนจบตอนจบผมชอบมากคือมันเหมือนจะ happy ending นะแต่สุดท้ายอะที่เราได้เห็นนะก็คือแบบน้องเมย์ถือปืนหลบไว้ข้างหลังอยู่อะคือแบบพร้อมบวกอะถ้าโนอาคิดจะทำอะไรก็คือพร้อมยิงสุดท้ายมันก็ยังทำให้เราได้เห็นเนาะถึงการแบบ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่ในเรื่องวานอนที่มีสติปัญญาเพิ่มขึ้นเขาก็อยากจะอยู่แบบอยู่ใช้ชีวิตแบบอิสระอยู่แบบครอบครัวอยู่แบบอยู่กันเป็นฝูงแบบสงบสุขส่วนมนุษย์ก็ต้องการเหมือนกันมนุษย์ก็ต้องการที่จะ ทวงโลกนี้คืนซึ่งบทสรุปของเนื้อเรื่องในภาคนี้เนี่ยก็ยังคงสรุปไม่ได้เนาะว่าโลกใบนี้จะเอายังไงกันต่อดีสุดท้ายแล้วใครเป็นผู้ที่จะอยู่รอดบนโลกใบนี้วานอนหรือมนุษย์หรือทั้งสองคนจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ก็ยังคงเป็นคำถามที่ตั้งต่อไปในภาคหน้าๆเนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบจบแอบ dark เหมือนกันนะ แต่มันก็ทำให้ผมแบบรู้สึกดีนะรู้สึกดีกว่าที่แบบจะจบ happy ending ผมชอบอะไรที่มันจบแบบนี้มากๆเลย เนาะก็ สำหรับคะแนนใน ภาคนี้เนี่ยผมขอให้ไว้ที่7แล้วกันมันก็สนุกดีครับแต่ด้วยความที่อีเวนต์จริงๆมันค่อนข้างเล็กค่อนข้าง น่าเบื่อ ไอพ็อกซิมามันแค่ต้องการจะเปิดประตูอันนั้นเฉยๆอ่ะ ไม่มีอะไรเลยทั้งเรื่องที่แบบไปรวบรวมกำลังลิงมาก็คือแค่ต้องการจะเปิดประตูแค่นั้นเองทั้งที่แบบลูกพี่เอ้ยลูกพี่อาจจะเดินสำรวจรอบๆซะก่อนแล้วค่อยเปิดหาทางเปิดประตูก็ได้มั้งถ้ามันเดินสำรวจรอบๆตั้งแต่แรกนะผมว่าคงไม่เสียเวลาเปิดประตูขนาดนี้หรอก ก็แอบเสียดายในด้านอีเวนต์หลักๆในเรื่องนี้อยู่หน่อยๆนะ ส่วนมาในพากย์ไทยนี่ก็แบบ โอ้ชอบมากครับชอบนักพากย์ทุกคนเลย แต่ก็แอบสงสารเขาอยู่นะที่ แบบว่า <laughs> คือทั้งเรื่องพี่ก็คงจะต้องพากย์แบบเสียงแหบๆอย่างนั้นทุกตัวเลยแบบลิงตัวไหนอ้าปากแม่งก็เป็นเสียงแหบๆเลย ฉันคือโนอาฉันคือพ็อกซิมัสซีซ่าก็ชอบครับชอบนักพากย์ทุกคนในเรื่องนี้แต่ว่าคนที่โดดเด่นสะดุดตาสะดุดหูนี่ก็สำหรับผมในเรื่องนี้ยังไม่มี แต่ว่าทุกคนก็ทำได้ดีครับ ทำได้พากย์ไทยนี่ถือว่าฟังแล้วลื่นหูมากครับสนุกสุดยอดครับก็อยากแนะนำให้ไปดูพากย์ไทยเหมือนกันครับ ครับผมคิดเห็นยังไงก็แวะมาคุยแวะมาคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้กันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ